ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
ส่งเนี่ยเด้อบัด เมียนอัดเมียนปัจจัยกระดาเมียนมลูประบัด
สำหรับ คลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านห้วยลึกนะครับ
อ่าเออมลู
ตำบล สวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง
อ่ามลูแล้วก็กล้วยมันซ้ำบัดบูเจียติวพุทธดา
กับงานทำบุญหมู่บ้านนะครับกอเจดีไซน์นะครับ
เออบอกคุ้มครองปกปักรักษาเองบัดอ่า
ปีนี้บ้านห้วยลึกนะครับจัดเต็มนะครับ
เจเนี่ยบัดอ่าพวกให้น้อง
สามัคคีกันดีมากครับ
อ่าคุยสันบา
บรรยากาศช่วงนี้ก็ มาอยู่ในช่วงยกธงพอดีครับผม
ลำดับได้ลึกได้เลิกบัด
สวัสดีทุกๆท่านด้วยละกันครับผม
เอออ่ากระดุม กระดมโดยยึดทุกท่านทุกคนนะครับ
สำเนียงที่ได้ยินอยู่นี้ก็จะเป็นภาษาอีสานใต้นะครับเขมรบ้านผมนะครับผม ท่านมักกทายก
สาราจังตะเส
กำลังทำพิธีครับผม
นังสะพันทุกนรินทังปริตานุภาโวสทารกะ โสติ
วันนี้บ้านห้วยลึกจัดเต็มครับผม
อาเวตวานตเมตังสเมตาปทันตา
นำความบันเทิงความสนุก มาให้พี่น้องได้รับชมนะฮะกับทีมงานไอ เอส ภาพยนตร์ครับผม
อเวเกตจิตาปริตังปะนา
อยู่ทางโน้นครับพี่น้อง บรรยากาศการจัดงานครับ
นโต
เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับที่มีความสามัคคีกันดีนะครับผม
สาธุตาเจตาเมจรูเปเกสิกราเตจริเต
ทำบุญหมู่บ้านก็ฉลอง นำ ไอ เอส เข้ามาฉายเลยนะครับ
มาเน
ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยนะครับที่
ทีเป ระเต สกาเบตโรตาคาเบเตหา
ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับกับหนังกลางแปลง
ปาตุมิเมเตโปมาจยันโต
อีสานใต้นะครับอีกโจหนึ่ง บรรยากาศวันนี้ก็นี่เลยครับผมแม่ค้าแม่ขาย
เทวาชลตลาวิสเมยกทันตปะนา
มาแน่นเลยครับผม บรรยากาศนี่ครับผม อยู่ที่ห้วยลึกนะครับ
เททันดาปเจ
สวัสดีแมวบองโอนกรุบกรุบขเนียด้วยแล้วกันครับผม
ยังปุญญังจนังสา
มาพามาชมบรรยากาศการติดตั้งในช่วง
โส เม
ก่อนที่จะ sound check นะครับ โอ้ฝั่งนี้ก็ ในส่วนของของเล่นนะครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วพวกเรา <laughs> งานแรกเหมือนกันครับวันนี้ นี่นะครับบรรยากาศนะ บาท บานตางโยมอด วันนี้หาไม่ยากนะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับผมวันนี้ก็ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับปีหกเจ็ดนะครับ กับงานทำบุญหมู่บ้านนะครับ วันนี้ก็นำ ไอ เอส ภาพยนตร์จากจังหวัดสุรินทร์มาเลยครับผม จัดเต็มให้นะครับจอขนาดกี่เมตรเนาะนี่ ใหญ่นะพี่น้องนี่นะครับ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ ไอ เอส ก็ แจ้งหน่อยแล้วกันนะครับ พื้นที่วันนี้เจ้าภาพเคลียร์ในส่วนของทุ่งนาให้เลยครับผมด้านข้างก็จะเป็นโรงโม่ปูนนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ บรรยากาศตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะครับรอแค่พิธีการในส่วนของทีมงานเจ้าภาพเสร็จก็จะเริ่มบรรเลงในส่วนของเพลงช่วงแรกนะครับมอบความสนุกสนานให้กับ พี่น้องชาวห้วยลึกตำบลสวายจีครับผม โอ้นี่เสียงกลางครับผม ไอ เอส ภาพยนตร์นะฮะ นานๆจะได้มาชมทีนะครับส่วนผมนี่ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เสียงกลางโหหัวแดงเลยพี่น้องเหมือนตอร์ปิโดเลยสุดยอดเลย อันนี้ตู้เบสครับผมกี่ใบสองสี่หก นะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้า ข้างละยี่สิบใบครับพี่น้อง นี่นะครับ สวยงาม จอสวย ไอ เอส นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยนะครับที่ระบบไฟแสงสีเสียง สวยมากนะครับการจัดการการติดตั้งต่างๆนี่ วันนี้น่าจะเป็นจอขนาดกลางๆนะครับโครงเหล็กยังไม่หมดเลยครับอยู่บนรถนะครับ นี่จะเป็นรถหน่วยนะครับสวยมากครับผม เครื่องปั่นไฟเริ่มทำงานแล้ว จอโค้งสวยงาม บรรยากาศยามเย็นครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบเกี่ยวกับหนังกลางแปลง เป็นอีกหน่วยหนึ่งครับผมถือว่า คงไม่ต้อง พูดเรื่องผลงานนะครับหลายท่านก็คงจะเคยผ่านตา ผ่านทางด้านโซเชียลมาบ้างนะครับคงจะถูกอกถูกใจในส่วนของ ผลงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เวที นะครับหรือว่าจะถ้าเป็นยุค เก้าสิบ ก็จะเป็นในส่วนของ เทคสมัยก่อนเนาะ ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ ไอ เอส ก็จะมีในรูปแบบของเทคก็ได้นะครับแล้วแต่ ทีมงานท่านเจ้าภาพอยากได้นะครับก็ลองติดต่อสอบถามราคากันดู อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ พี่ๆพนักงาน นะครับจัดตั้งนะครับ นี่ครับ จอน่าจะเป็นจอขนาดกลางๆนะครับป้ายขึ้นไม่หมดเลยครับเนี่ย สวยงามมากครับผม อีกหนึ่งหน่วย รับประกันความมันหน้าจอแน่นอนครับผม มีงานมีการติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ไอ เอส ภาพยนตร์จากจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่นะครับโอ้ แจ๋วจ้าบเลย เปลี่ยนแต่เสื้อกลิ่นเหมือนเดิม <laughs> รุ่นนี้ปั่นแห้งอย่างเดียว เอ้งูโถย เออนั่นแหละฉีดเข้าไป เฮ้ยอย่าเสียงดังสิเดี๋ยวเขารู้หมดว่าพวกเราสกปรก นู่นโนคโนบาท นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นพี่ๆในส่วนของ พนักงานของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้บรรยากาศเย็นสบายหิมะตกที่บุรีรัมย์นะครับผมสี่สิบสามองศา <laughs> ห้ามเช <laughs> ขึ้นเลยบ่ ขึ้นแล้วนะ อู้ ขึ้นจอแล้วครับพี่น้องนี่ห้าโมงกว่านี้เรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่ครับ โอ้ไวจริงๆเลยทีมงานเนี่ยเตรียมขึ้นจอแล้วเนี่ย เออนะฮะ อาบน้ำกันที่ไหนละบัดนี้ <laughs> ใครอาบแพ้ใช่ไหม
อาบแต่ก็ต้อง
อ๋อนะ วันที่สี่ไปเจอกันอยู่กูกาสิงอีกแล้วพวกเรา <laughs> รถแห่ งูหนวกอีกแล้ว
ดาวเคียงเดือนมีไหมรถแห่ดาวเคียงเดือนอ่ะ
ฮะ
รถแห่ดาวเคียงเดือนมีไหม
ไปวันไหน
นับเลยอ้วนปีนี้นับเลยรถแห่นะนับเลย ไอ้พวกซีมีดาวเคียงเดือนไหมรถแห่
ไม่รู้พี่ไปกับ เอล ที
เจ้าเอที
รถแห่
อ๋อไม่มาเต้ามาเต้า ทีเอล
อืมตอนเย็นก็ทีอี เสร็จจาก เอล ที วิ่งมาสุรินทร์มาต่อหนังอีกตอนเย็นอีก
น้องอะไร
ที อีตอนเย็นวันที่สี่นะ อ่ะอันนี้จอกี่เม็ดนี่
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบบ่ อู้จะนับ
ใหญ่กว่านี้ก็มีเล็กกว่านี้ก็มี
ใหญ่สุดยี่สิบเก้าเดียวเนาะใช่ไหม
ในสุดสามสอง
สามสอง อู้ อาระ
อย่างนี้เลยมันต้องขยับ
โอ้เริ่มซาวแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศที่ห้วยลึกนะครับ ตอนนี้พี่ sound engineer เริ่มแล้วครับผม มาชมบรรยากาศการขึ้นจอครับเอา อ้วนขึ้นไปข้างบนเลยบ่ อยู่บนบ่ไอ้นี่ทำไอ้นี่เรียนจบสูง
ผมเรียนจบสูงไง
นี่ครับอันนี้จะเป็นโครงของเขานะครับ สวยงาม บรรยากาศการก่อนขึ้นจอนะครับ วันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งอย่ามีลมแล้วกันครับผม เสียวแต่เพลงนี่แหละพี่น้องจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวบรรยากาศช่วง sound check หรือว่าแสงสีเสียงเดี๋ยวผมจะเก็บให้ชมอีกแล้วกันครับผมไปพี่น้องเจอกันช่วง ไฟแสงสีเสียงครับผม